แม่สามีใจร้าย ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อยู่ห่างไกลจากเมืองหลวง มีครอบครัวหนึ่งประกอบไปด้วยนางมุดาลูกสะใภ้ที่ขยันขันแข็งและเอาใจใส่แม่สามีกับสามีอยู่เสมอ แต่เธอมักจะโดนนางสำลีแม่สามีที่ใจร้ายบ่นและตำหนิเสมอ วันหนึ่งนางมุดากำลังทำอาหารเช้าอยู่ในครัว เมื่อเสิร์ฟข้าวต้มร้อนๆให้กับสามีและแม่สามี นางสำลีมองอาหารด้วยท่าทางไม่พอใจ ข้าวต้มมันจืดไปนะ ทำไมไม่ใส่เครื่องปรุงให้พอเหมาะฮะ นางสำลีบ่นเสียงดัง ขอโทษค่ะแม่ น้อยจะทำใหม่ให้นะคะ นางมุดาตอบด้วยน้ำเสียงอ่อนหวาน ทำไมทำอะไรก็ไม่ดี สงสัยจะไม่เหมาะเป็นสะใภ้บ้านนี้จริงๆเลย นางสำลีพูดต่อด้วยท่าทางหงุดหงิด นางมุดาหันไปมองสามีนายคำมูลที่กำลังนั่งทานข้าวอยู่เงียบๆ พยายามไม่ให้มีปัญหามากขึ้น แม่ครับอย่าบ่นมากเลยครับ น้อยพยายามแล้วครับ นายคำมูลพูดเสียงเบา แต่นางสำลีกลับมองลูกชายอย่างไม่พอใจ ก่อนจะหันไปทางนางมุดาและบอกว่า เธอไม่ทำให้ครอบครัวดีขึ้นบ้างเลยหรือ นางมุดาทำได้เพียงยิ้มบางๆ ก่อนที่จะทำอาหารใหม่ให้กับแม่สามี อีกหลายวันต่อมานางมุดาได้รับข่าวว่าในหมู่บ้านจะมีงานประจำปี ซึ่งทุกครอบครัวจะต้องนำอาหารมาแสดง ในปีนี้นายคำมูลอยากให้ภรรยาเป็นตัวแทนของบ้านในการประกวดอาหาร น้อย พี่อยากให้เธอเข้าร่วมประกวดอาหารในปีนี้นะ พี่เชื่อว่าเธอทำได้ดีแน่ๆ นายคำมูลพูดอย่างหวังดี แต่นางสำลีกลับสวนขึ้นทันที อะไรนะ ให้ลูกสะใภ้ไปประกวดอาหาร คงทำไม่ดีหรอก อายเขาเปล่าๆน่ะ นางมุดาหันไปมองแม่สามีแล้วยิ้มให้ แต่ไม่พูดอะไร แม่ครับ อย่าเพิ่งตัดสินเธอเลยครับ เธอ เธอมีฝีมือจริงๆนะ นายคำมูลพูดอย่างพยายามอธิบาย แต่นางสำลีกลับพูดด้วยท่าทางเย้ยหยันว่า ฮึ ฝีมืออะไรกัน คงทำได้แค่ทำให้เราอายเท่านั้นแหละ แม้จะโดนบ่นอยู่เสมอ แต่นางมุดาก็ไม่เคยโกรธหรือเสียใจ เพราะเธอเข้าใจว่าแม่สามีอาจจะเป็นห่วงลูกชายและห่วงลูกสะใภ้ แต่ก็ยังคงทำอาหารและเตรียมตัวอย่างดีเพื่อให้ครอบครัวมีความสุข ในวันงานประจำปีของหมู่บ้าน นางมุดาได้ทำอาหารที่มีชื่อเสียงในหมู่บ้านอย่างแกงขี้เหล็กและข้าวเหนียวมะม่วง ซึ่งเธอทำด้วยความรักและตั้งใจ เมื่อลองชิมอาหารแล้ว เหล่านักชิมต่างชมเชยรสชาติที่อร่อยและมีเอกลักษณ์ แต่ทว่านางสำลีกลับมองอาหารของลูกสะใภ้ด้วยท่าทางที่ไม่พอใจ ทำไมเธอเป็นที่ได้รางวัล ฉันเลี้ยงลูกชายมา ทำไมไม่ยอมเห็นความดีของฉันบ้าง นางสำลีพูดเสียงดังในที่สาธารณะ แม้จะโดนตำหนิอย่างไม่ยุติธรรม แต่นางมุดาก็ไม่ยอมให้คำบ่นเหล่านั้นมาทำให้เธอเสียความรู้สึก เธอรับรางวัลอย่างสง่างามและรู้สึกภูมิใจในตัวเอง หลังจากงานประกวดอาหาร นายคำมูลได้พูดคุยกับภรรยาของของเขา น้อย พี่ขอโทษที่แม่ไม่เห็นความพยายามของเธอเลย นายคำมูลพูดอย่างเสียใจ ไม่เป็นไรค่ะพี่ น้อยเข้าใจค่ะ นางมุดาตอบด้วยรอยยิ้ม ในขณะเดียวกันน้องเพชรลูกสาวของนางมุดา ก็พูดขึ้นว่าแม่คะ แม่ทำอาหารอร่อยที่สุดแล้ว น้องรู้ว่าแม่พยายามให้พวกเราทุกคนมีความสุข คำพูดจากลูกสาวทำให้นางมุดารู้สึกถึงความสำคัญของความพยายาม แม้ว่าจะไม่ได้รับการยอมรับจากทุกคน แต่การทำดีนั้นยังคงมีค่าเสมอ วันหนึ่งนายปุ๊เพื่อนบ้านของครอบครัวมุดาได้มาพูดคุยกับนางสำลี นางสำลีครับ บางทีท่านอาจจะต้องมองสิ่งที่ลูกสะใภ้ทำด้วยสายตาที่เปิดใจมากขึ้นนะครับ นางมุดาทำทุกอย่างด้วยความรักและความทุ่มเท แม้จะไม่สมบูรณ์แบบ แต่ความพยายามของเธอก็ควรได้รับการยอมรับ นายปุ๊พูดอย่างอ่อนโยน นางสำลีเงียบไปครู่หนึ่งก่อนที่จะพูดขึ้นว่า ก็จริง ฉันอาจจะเข้มงวดไป แต่ก็เพราะรักลูกชายมากจนเกินไป ในที่สุดนางสำลีก็เริ่มเข้าใจความสำคัญของการให้กำลังใจ และยอมรับความพยายามของผู้อื่น แม้ว่ายังคงมีความเข้มงวดอยู่บ้าง แต่เธอก็เริ่มเปิดใจให้กับนางมุดามากขึ้น นางมุดารู้สึกดีใจที่ ในที่สุดแม่สามีเริ่มเข้าใจความยากลำบากของเธอ และการทำความดีไม่จำเป็นต้องได้รับการยอมรับจากทุกคนเสมอไป เพราะบางครั้งสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความสุขจากการกระทำสิ่งที่ถูกต้อง นิทานเรื่องนี้สอนว่า แม้เราจะไม่ได้รับการยอมรับจากทุกคน แต่การทำดีและทำด้วยความรักจะทำให้เราได้พบกับความสุขที่แท้จริงในใจเรานั่นเอง